สวัสดีปีใหม่ สวยงามมากเลย โอ้ โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก ไซโยไซโย สวัสดีปีใหม่ พลุสวยมากเลยครับ โอ้ดอกนี้สวยมากเลยนะครับผมเป็นดาวกระจายนะครับ โอ้สวยมาก ทุกคนสวยมากเลยครับสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน สวัสดีปีใหม่วันที่หนึ่ง มุมนี้ยังไม่หมดนะครับ มุมนี้จะเป็นทาง อนุสาวรีย์นะครับผม ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ปีเก่าผ่านไปแล้วก็ต้อนรับปีใหม่เข้ามานะครับผมมาดูผู้สวยๆกันนะครับผมทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม หวังว่าปีใหม่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมหวังว่าจะให้ปังๆกันทุกคนนะครับ โอ้สวยมากครับผมสวยมากครับ ทางนี้หน้าทางตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็นตึกใบหยกนะครับตรงนี้ครับผมตึกใบหยกครับผม โอ้ครับผมสวยมากเลย
เอาขึ้นไป
ยังมันยังไม่ทันได้เปิด ไอ้โอเคโทรศัพท์ โอ้นี่มีรอบๆเลยนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ ขึ้นเรื่อยๆครับโอ้ดอกนี้ ดอกนี้โอ้ดอกนี้สวยมากเลยเป็นวงเดือนนะครับดอกนี้ครับผม โอ้ สวยมากเลย นี่นะครับดอกนี้ขึ้นอีกแล้วครับผม โอ้เสียดายมุมนี้ติดเสาไฟ
มุมนี้อ่ะสวย
โอ้ ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็น แบบ รวงข้าวนะครับตัวนี้ครับผม กระจายลง โอ้ สว่างวาบเลย